Hello, good morning.
Guten Abend.
Guten Abend. Wow. Ooh, what you do?
Wir, wir feiern Loi Krathong.
Ah, first time.
Erste Mal, ja. Das ist mein
Ah, you can speak Deutsch นะ for all people
Yes.
in Deutsch อ่ะพูดพูดพูดเลยอ่ะ
Ja. Wir sind das erste Mal in Khao Lak und wir feiern Loi Krathong.
อ่า
Mit Nim
อ๋อ
und Tom.
อู้
Und Mister Chang.
<laughs> อันนี้กำลังผลิตกระทงนะคะ <laughs> So now we start.
Yes.
Moment, waiting for Tom. Matty. He have no mask, he say. In a table, Thomas. Inside. เออหาเอาอ๋อ in motorbike have or not?
Nim,
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
we have um, one for the for us
Lucky balloon.
lucky balloon
Lucky balloon. เออ they cannot put it here.
On the beach.
อ๋อ on the beach นี่ On the beach เหรอ
Tom, later.
Later, let me look นะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มาเด้อค่ะลอยกระทงค่ะ Say hello to my เอฟ ซี
Äh, Xusa,
สวัสดีครับ
Xusa one Loi Krathong.
อ่า สุขสันต์วันลอยกระทงยา
Ja. Happy Loi Krathong.
อ่า good happy ลอยกระทง นี่ค่ะ กระทงนิ่มเฮ็ด ไว้ให้ลูกค้าสวัสดีค่ะ เจลิน สวัสดีค่ะ มาเด้อเอ้ยเด้อลอยกระทง อันเฮ็ดกระทงให้อัน ฝรั่งพี่น้อง อันนี้กับฝรั่งตัวหนึ่ง <laughs> ออโซฝรั่ง นี่พี่ลินมามามา เขาไม่ได้จัดเป็นงานหรอกพี่ลิน
Ja, ja.
แต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดสถานที่ให้ลอย สวัสดีค่ะลุงทอม say hello เจลินหน่อย
สวัสดีครับสลิง
เจ
ชิชิชิลิงซิซาวชิชงเชง
เจลิน เจลินทำส้มตำอร่อยมาก
เจลิง
เจลินทำส้มตำอร่อย ไป ไปลอยกระทง
Yes.
ไป let's go ไปพี่น้องเพิ่นสิจัดสถานที่ลอยกระทงประมาณนี้ล่ะ นี่ค่ะ อยู่ตรงหน้าบ้านเราเองไม่ไกล
Uh, you not take?
เออ อ๋อวันวัน
Give me, give me, give me.
อ่ะอ่ะ โอเค กระทงของเรานะคะ ถ้าถ้าถ้าพี่พิมพ์มา
โอ้โห
Erst noch ein Foto
เดี๋ยว
von uns beiden allein, dann muss ich irgendwas machen.
โอ้โห โอ้โห
ฝรั่งสองตนละเพื่อนสาวมาบอกให้เขานั่งขาก่อน นี่ กระทงของนิ่มไม่เหมือนใครและไม่มีใครกล้าเหมือนนะคะเบิ่งกระทงข่อยก่อน เลิศบ่ค่ะ เลิศบ่
Can you make a photo from us?
Photo อืมเดี๋ยวเด้อค่ะถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน
No. Äh,
อ่า One two three รีบเค One more please บริการทุกระดับประทับใจพี่น้อง ว้าว
wait. Another?
เออเอา
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โอเค
Oh.
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
ไปพี่น้อง เดี๋ยวนิ่มพาไป ลอยกระทง
Tom, was heißt nochmal Danke?
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใช่
ประมาณ copyright หรือเปล่า
ครับผม ฮะ เออ Chaka chiki chaka cha. So my put and post. So. Uh.
นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเงียบๆแบบนี้ค่ะ อ๋อ so many people now. อ๋อ normally you have to take a photo here คุกมา here <laughs> ไม่เป็นไร ป้า ขายอะไร โอ้ later นะ later นะ บาร์บีคิวนะคะ สวัสดี ฟรีโทมัสฟรีบาร์บีคิว No.
Hey.
ไม่เป็นไร
Ah!
ป้าพรกระทงก็หลงทางเลยบาทเนี่ย นี่ค่ะเรือต่อแปดหนึ่งสามอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ตะมวนแท้คุณละหางพูดกับมวนพี่น้อง โคสิกนะ
บอกลูกกันลื่นนึง
โคสิกโอ้น้ำแรงเนาะแกเนาะ
สวยเลยแบบนี้
แกดูนี่กระทงฉัน ไปแล้ว
New style.
มาค่ะลอยกระทงค่ะเทียนกับโบมี
Take care you there is slippery in the rock. You see the rock in the slippery.
อืม
Take care.
โคสิกนะสโลจิ
You not in the in water no นะ
Nicht ausrutschen beim Runtergehen, ne?
ยุด พี่ยุทธพี่ยุทธจับโทรศัพท์ให้แกหน่อย เออถ่ายให้แกหน่อย มาค่ะพี่น้อง
Yeah, there is not you.
ฝรั่งก็มีฝรั่งก็มีนะคะ มีมาเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ค่อยหลาย เพราะว่าเขาไม่ได้จัด
I I meet with my wife and my daughter.
แม่ over there better.
Later.
ยะ ลงไปก่อนนะ จ้าโอม โด
มันเป็นแฟชั่น
น้องแถวนี้ I have to wish นะ เดี๋ยวค่ะ มาค่ะ มาเด้อ มาเด้อลอยกระทงค่ะ Are you have already lighter? คนนี้โสดนะคะ คนนี้โสดมาคนเดียวค่ะ ลอยเดี่ยวค่ะนี่แหละคอยสิลอยแล้วกับเรา เอ You over there you wish นะ เทียนไม่มี อย่าอย่าให้ wish นะ ไปไปทายคุณค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ อธิษฐานนะคะ อธิษฐานสิ่งดีๆนะคะ
You think anything you want นะ You think anything you want in your
นะ
before you put in the กระทง Before you put กระทง you think anything you want, then you finish the
น้ำไหลไวมากเลย bye bye หยุด มาคนเดียวใช่ไหม ยงยุทธนี่มาคนเดียว นิ่มก็มาคนเดียว มาทางนี้ ให้กระซิบพีท
Okay.
เจ้ามานี่
Again, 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 again.
เอาโอเวอร์แดงเออ
Again, again.
เอาอยู่มานี่
One, two, three. Okay, go. Two more.
มาคนเดียว อันนี้ก็มาคนเดียว
Oh,
คู่กัน ลง ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
Ja, immer noch.
มาเด้อพี่น้องเด้อลอยกระทงสิ่งไม่ดี แนวใดบ่ดีก็ไหลไปกับน้ำเนาะ
Time you need
แนวใดดีดีก็ ไอ้มีแต่แนวดีๆพี่น้อง
girl and then you
เอาอธิษฐานเห็นบ่
เอ้ยรอรอ รีบแบบน้ำเลย
ไปแล้วก็ต้อง bye bye ไป พอเทียนดับก็ไปหลัง
โอ้
Ich bin äh,
ฮะ
Urlaub ohne Scheiß. Alles kaputt, Hände aufgeschnitten,
อ่ะ
ครับ
Steißbein gebrochen.
โมเมนต์ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิ
Äh,
ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ สวัสดีครับ ทั้งแปดคนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้แม่น้ำ เอ่อ น้ำมันไหลลงจากเขาค่ะ พี่น้อง น้ำมันไหลลงจากเขานะคะ ตรงนี้เขาเรียกคลองบางเนียง เออ เรือเยอะ Alles gut?
My mask.
อ่า Kein Problem. ตรงนั้นคือเรือต่อนะคะ ตรงนั้นคือเรือ อันนั้นบ้านนิ่มอยู่ตรงนั้นค่ะ ตรงไฟนั่นซื้อนั่นเลยสะพานไปนิดหนึ่ง คุณบรรยากาศ เดี๋ยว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 กลับมา คนกำลังมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนิ่มรอให้เพื่อนนิ่มมาเอากระทง สองคน ก็เลยพาลูกค้ามาลอยก่อนพี่น้อง พาเขามาลอยกระทงก่อน ฝรั่งก็มีนะคะ มีบ้างมาปะปายค่ะ คนนะ โอ้ไก่ทอดโทมัส กินไหม ว้าสาวๆมีแต่สวยๆสวัสดีค่ะ เขาหลักคึกคืนนะคะ เพราะเราอยู่คึกคัก เขาหลักคึกคืนเพราะเราอยู่คึกคัก โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
พิเศษสองร้อยครับ
สองร้อยบาท โทมัส
สองร้อยครับพิเศษสองร้อยตัวเล็ดบาทตัวดิสวันตัวเล็ดบาท
two hundred บาท มินิมินิกระทง
สองร้อยอะไร
สองร้อยนี่
สองร้อย for jogging อะ jogging
นี่นี่ มินิ
พี่ให้สมบัตินะ
สองบาทสองบาทเก็บไปก่อน
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เออเข้าใจทำเนาะ กระทงหน่อยพี่น้อง อ่าค่ะ แล้วกินกับมีขายค่ะ คนกำลังมาเรื่อยๆนะคะ ปกติตรงเนี้ยเขาจะจัดเป็นงานใหญ่เลยเด้ ทุกปีลอยกระทงตรงนี้จะแบบ คนตะกั่วป่าเขาก็มา เชิญนะ <laughs> อันนี้ก็ทำกระทงค่ะ อันนี้ก็ขายของ Buy today pay next year นะคะ บาร์บีคิว ซื้อตอนนี้จ่ายปีหน้าค่ะ <laughs> โทมัส buy today pay next year โปรโมชั่น ไม่ pay
No.
By today, by never.
Pay never ไม่พอใจเลย <laughs> หนักกว่า เปลี่ยน
Go home ไป Go home เลย
No.
อันนี้ก็ขายกระทงนะคะ ทางนี้กระทงเพียบเลยค่ะ นี่ก็สวยๆค่ะอู้ยาวจะไปถึงปากประตูค่ะพี่น้อง อ้าว โอ้โห นี่ค่ะ บริการขายกระทงตรงนี้นะคะ สวยๆค่ะ โอ้โห
สวย
สวย คนขายก็สวย <laughs> ค่ะทำมาเยอะไหมนี่ อืม เอาค่ะกระทง เพราะว่าเพิ่นจัดหม่องร้อยให้ซื่อๆแต่เขาไม่ได้มาติดไฟติดอะไรให้เพื่อที่เราใช่เนาะจริงๆน่าจะติดไฟให้เรามั่งเนาะไม่คือคือคือไม่ได้จัดดนตรีไม่จัดอะไรก็น่าจะใส่ไฟให้เราให้ฝรั่งเขาเห็นเขาก็มานะ ใช่ใช่อ๋อนี่มาเองใช่ไหมผัดไทยค่ะพี่น้องโอ้ผัดไทยมาค่ะพี่น้องฝรั่งก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะฝรั่งก็มีอยู่ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ บ้านเราอยู่ในในซอยนี้ค่ะ บ้านเราอยู่ในซอย บ้านเราอยู่ที่เรือค่ะแพนเค้กแพนเค้กโทมัสยำยำ also ยำยำ also ผัดไทย lecker lecker schmecker yeah you have a dinner already?
Yes.
Oh, this schön lecker he make fresh นี่ค่ะ
Ah.
ลูกค้านี่กลับมืออื่นค่ะพี่น้องห้าคน What you eat? Chicken. <laughs> ปีกายนี่นิมสิเอ่อปีก่อนเนาะนิมสิเฮ็ดกระทงขายตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง วางขายตรงนี้แล้วก็ขายกุ้งเต้นปีกายปีเออปีก่อนโควิด แต่ว่าบ่ได้จัดงานมาตั้งแต่โควิดมาแล้วก็ปีนี้เขาก็ไม่จัดไงเขาจัดสถานที่ให้ลอยเฉยๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดหาดนะคะ งานเปิดเทศกาลการท่องเที่ยวเอ่อ tourist เอ่ออะไรนะ Grand Opening ค่ะ Festival เพิ่นว่าสิจัดวันที่ สิบเอ็ด เดือนหน้าจัดที่นี่นะคะ ที่เรือตอแปดหนึ่งสามพิกัดเรือตอแปดหนึ่งสามบางเมียงนะคะ ปกติเขาจะจัดที่เขาหลักเซ็นเตอร์ แต่ปีนี้ได้ข่าวว่าจะจัดที่เอ่อเรือตอแปดหนึ่งสามค่ะ ก็ดีดีได้พี่น้องค่ะจัดอยู่เนี่ยอยู่ใกล้บ้านเขาพร้อมเราได้โปรโมทการท่องเที่ยวแล้วลูกค้าได้เห็นเห็นออฟฟิศเราลูกค้าใหม่จะได้รู้จัก เออบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเขาอันเขาผัดไทย มาเด้อพี่น้องเด้อแวะมาเที่ยวเขาหลักนะคะ มาเที่ยวเขาหลัก ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้แวะมาทางใต้แวะมาเที่ยวเขาหลักเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยียนกันเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวลูกค้าน่าจะเดินมาเอากระทงแล้วเดี๋ยวนิ่มขออนุญาต ปิดไลฟ์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะ อ่าไปเอากระทงให้ให้ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ไม่ลืมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเมียร์ซานเมียร์ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบายลุงทอม อ้าว สูบยาคาบเทเลอร์แล้ว Cigarette break
Huh?
บ๊ายบาย happy ลอยกระทงค่ะ <laughs>
โอ้ยน้องไปจัดการไปเคลียร์ทางนู้นไป